สวัสดีค่ะ welcome back to Villa Thai Chiang m a School with me ครูนิม and it is pre-intermediate book 3 with chapter 2นคะคะการสร้างคำาการสร้าง you have learned already about การสร้าง the word สร้าง is to build right so this is how to build the word in Thai Okay, are you ready? let's get started มาดูชนิดที่หนึ่งนะคะก็คือคำมูลคำมูลก็คือ basic word นั่นเองนะคะเป็นคำที่มีหนึ่งพยางหรือมากกว่าหนึ่งพยางก็ได้อ uh, o you remember the word พยางอะ uh, that's correct พยาง is syllables นะคะ so it could be one syllable or more than that ะค,ะคำมูลนะคะจะมีความหมายชัดเจนเป็นคำไทยแท้หรือคำที่มาจากภาษาอื่นก็ได้นะคะมาดูตัวอย่างนะคะ let's see example อันแรกเลยก็คือ the word ปลา mm hmm. ปลา this one ่า the fish right ่ h มีกี่พยาง How many syllables are there อืมถูกต้องค่ะหพยางนะคะต่อไปคำที่สองคำว่ากุญแจนะคะกุญแจ ى, มีกี่พยางคะอืถูกต้องค่ะมีสองพยางนะคะ two syllables And the next one is นาฬิกา นาฬิกา The clock The watch mm hmm. มีกี่พยางค์คะถูกต้องมี3พยางค์นะคะ Three syllables นะคะ As you can see uh, every word has its own meaning and it's clear right uh, So t h i s kind of words we call it common นะคะ So it is the basic word with the clear meaning mm hmm. it could be one s y l l a b l e or more than one syllable mm hmm. ต่อไปนะคะคำที่สองคือคำะสมคำะสมก็คือ compound words ค่ะามาดูกันนะคะว่าคืออะไรคำระสมเป็นคำที่นำคมูลนะคะที่มีความหมายตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาประสมกันนะคะ so the compound word is the word that bring the basic word นะคะ with the meaning นะคะ from two words or more than that นะคะ and then they compound together ทำให้เกิดคำศัพท์ใหม่และความหมายใหม่หรือความหมายเหมือนเดิมบางส่วนนะคะ a what does it do ah, very good it create the new words and with the new meanings or maybe it still leave some s old meaning นะคะมาดูตัวอย่างกันนะคะคำแรกเลยคำว่าข้าวต้มข้าวต้ม่า it's compound the word ข้าว the and the word ต้มใช่ไหม่ h ข้าว is rice ต้ม is boil so ข้าวต้ม is the boil e d rice or the rice porridge นั่นเอง นะคะต่อไปเสื้อผ้า what is เสื้อผ้าอือ mm หือ hmm. ถูกต้องค่ะเสื้อผ้าก็คือ clothes นั่นเองนะคะอือ mm hmm. it's compound the word เสื้อ that is shirt right and ผ้า is the fabric นะคะต่อไปค่ะอันนี้อะไรอ่าถูกต้องค่ะ the word สถานที่นะคะ so สถาน is refer to the place ใช่ไหม and ท also means the place or the classifier of the place too so สถานที่ is the places นะคะต่อไปค่ะเครื่องดื่มเครื่องดื่ม so it's compound between the word เครื่องนะคะ and the word ดื่ม the gathering of The drink, so it's the drinks นั่นเองนะคะต่อไปชาวนาะ่า uh, what is นาะ do you know อาหานา is the rice field นะคะ so ชาวนา is the farmer ชาว is a person who stay in the rice field so it's farmer ต่อไปนะคะหมอดู่า uh, รู้จักไหมหมอดูคืออะไร What is หมอดู mm hmm. อือฮึอหมอดูก็คือ Fortune Teller นั่นเองนะคะต่อไปลูกน้องนะคะ Compound word ลูกแอนน้อง So ลูกน้อง is the employee นะคะ mm hmm. okay. อ,อือฮึโอเคเข้าใจไหมอือโอเคต่อไป คำที่3นะคะก็คือคำซ้ำคำซ้ำ is repeated word or reduplicated นะคะมาดูค่ะคำซ้ำคืออะไรนะคะคำซ้ำคือการนำคำคำเดียวนะคะมาซ้ำกัน so you bring the word นะคะ and say it repeatedly เนาะโดยใช้เครื่องหมายไมายมกอาไมายมกก็คืออันนี้นี่เองนะคะ ทำให้มีความหมายเหมือนเดิมหรือมีความหมายเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็ได้นะคะ So the meaning could be the same or has changed ตัวอย่างนะคะคำว่าเพื่อนเพื่อนอเพื่อนเพื่อน friends So from the word เพื่อน only one ใช่ไหม So เพื่อนเพื่อน could be friends more than one นะคะ Uh, same as a master word เด็กใช่ไหมคะเด็กก็คือ the kids น uh, ะ so if I say เด็กเด็ก so it mean the children นะคะ children เนาะ so this one เพื่อนเพื่อน the same นะคะต่อไปนะคะเหมียวเหมียว่า it is the sound that you call the cat right เหมียวเหมียวนะคะ and next one เร็วเร็ว เร็วๆอ่า uh, เร็ว by it s e l f mean fast นะคะ so เร็วๆ could be faster or hurry up นะคะต่อไปช้าชา้า uh, what is ชา้าคะอืมเก่งมากช้า is slow so ช้าชา is slowly นะคะโอเค ต่อไปเป็นขั้นขั้นนะคะเป็นขั้นขั้นก็คือ do step by step นั่นเองเป็น to be นะคะขั้น is the step นะต่อไปคำสามบางอย่างนะคะ so some of them ไม่ใช้เครื่องหมายไม่ยมกนะคะแต่ใช้คำหน้าซ้ำกันนะคะและคำหลังอาจมีความหมาย คล้ายกันฮะคล้ายกันก็คือ similar so the s o m of them นะคะ s o m e of repeated word they don't use ไม้ยมกนะคะ the repeated sign นั่นเองเนาะแต่ว่าค่ะ but they use the first word นะคะ repeatedly นะคะ but the second one could be different นะคะ or uh, could be with the word has which has similar meaning นะคะเช่น for example นะคะตกอกตกใจตกอกตกใจก็คือตกใจนั่นเองนะคะ Not s t og, ok, g uh, t og, ok, g l e เนาะ Next one ผีเข้าผีออก It's it s s like turning hot and cold all the time นะคะ like with the mood ต่อไปนะคะให้แล้วให้เลยอา uh, ถ้าคุณนิมบอกว่าโอเคหนังสือเล่มนี้คุณนิมเอาให้นะ so I give it to you ให้แล้วให้เลยไม่ต้องคืนนะคะ so I give it to you นะคะ no need to give it back to me นะเป็นปากเป็นเสียง่ะเป็น to be ใช่ไหมปาก is the mouth เป็นปากเป็นเสียง i t mean to have the voice like to vote or to campaign for something นะคะเป็นปากเป็นเสียงนั่นเองนะ โอเคต่อไปค่ะมาดูค่ะคำสอนคำซ้อนเนี่ยจริงๆแล้วซอนก็เหมือนกับคำว่า repeated แต่ว่าคำส้อนก็คือเป็น complex นะคะ complex word เนอะเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันหรือคล้ายกันนะคะมาเรียงต่อกันทำให้มีความหมายชัดเจนขึ้นนะคะ Ah, so it is the word that has the same meaning or the similar meaning นะคะ and it stay together to make it clearer นะคะเช่น for example ค่ะบ้านเรือนบ้าน is the house เรือน also the house นะคะ so บ้านเรือน is houses นะคะต่อไปคำว่ามากมาย mm hmm. มากมายมากมายก็คือ a lot plentiful นะคะต่อไปอึดอ,อัดอึดอัด feel like stuffy นะคะโอเคต่อไปคำว่าดูแล so do to look a f a l s o to look นะคะดูแล is take care of นะ,ะต่อไปให้นะคะคำว่าหลากหลาย various ใช่ไหมอือฮึต่อไปอันนี้อะไรคะอือฮึ เงินกับทองนะคะ,ะทั้งสองคำนะเงิน is money ทอง is gold so both of them are the value things right so เงินทอง i t m e a n s properties o r money นะคะ next one นะคะอดทนนะคะ to be patient or like to refrain from something นะคะอดทนต่อไปนะคะ คำซ้อนบางแบบ so some of them นะคะใช้คำา C คำนะ f o ร r เวิ forwards, นะคะและคำตรงกลางนะคะจะสระเหมือนกันนะ Use the same vowel นะคะทำให้ออกเสียงได้สะดวกและง่ายเนาะมาดูตัวอย่างเช่นค่ะวัดวาอารามนะคะ so what is the temple aram or so the temple so วัดวา อารามก็คือ the temples นั่นเองนะคะ next one จับมือถือแขนจับมือใช่ไหม grab the hand ถือแขน also grab the arm นะคะ so จับมือถือแขนเนอะต่อไปค่ะเลี้ยงดูปูเสืออ่เลี้ยงดูปูเสือก็คือ to take care of นั่นเองนะคะ so t h e s e are all come s o t the complex word เนอะ โอเค now นะคะ let's move to the next section section นี้ก็คือคำถามนั่นเองนะคะคำถาม is the question word นะคะ question word in Thai how to use it นะ and it's on page 16. นะมาดูกันเลยนะคะคำถามแรกนะคะ the first one is อีกส o วัอะไรอะไร is what so คุณเรียนอะไร what are you studying นะคะต่อไปนะคุณทำอะไรใช่ไหมทำอะไรก็คือ to do what นะคะคุณอยากทำอะไรนะคะ this one could refer to what do you want to do like r e f e r as a job นะคะคุณอยากทำอะไรคุณอยากเป็นอะไรก็ได้นะคะ mm hmm. ต่อไปนะคะ the question word กี่บาท or เท่าไหร่ to ask how much นะ example อังงุนกิโลละกี่บาทนะคะ so how much is the grape นะคะ per one kg เนาะ or you can use the word เท่าไหร่ to ask how much นะคะ and the question word เท่าไหร่ could be used with the weight As well คุณหนักเท่าไร uh huh. and the height นะคะคุณสูงเท่าไรใช่ไหม uh, and about this is ราคา the price ใช่ไหมเท่าไรคะอง,งุ่นกิโลละเท่าไรคะนะคะ Okay and also the age คุณอายุเท่าไร uh huh. ต่อไปนะคะ and The question word k ี่ but we use with the classifier so this is the example กี่คน how many people นะคะ because the word คน is the classifier for people right h m mm. let's see example sentence ค่ะในห้องนี้มีนักเรียนกี่คน so how many students are there in this room นะคะ you can use กี่ with the o t h e r classifier for example with the word เสื้อ ah what is the classifier for เสื mm ้อ hmm. uh-huh correct it is ตัว so เสื้อกี่ตัว how many shirts นะคะ uh-huh mm hmm. ต่อไปนะคะ question word เป็นอย่างไรอ๋อ oh, เป็นยังไงนะคะ how is บลาบลานะ,ะ let's see example ค่ะ เชียงใหม่เป็นอย่างไรใช่ไหม So how is เชียงใหม่นะคะอ๋อ oh, เชียงใหม่เป็นยังไง How is เชียงใหม่เหมือนกันนะคะ The different thing is อย่างไร is ภาษาเขียน n o written language And ยังไงเป็นภาษาพูดนะคะ the spoken language ต่อไปนะคะ the question word ใคร who นะคะ Let's see example ใครลืมทำการบ้านทุกวัน so who forgot to do t h e homework every day นะคะ I hope you didn't forget my homework okay ต่อไปนะคะ next one mm hmm. the question word ที่ไหนนะคะที่ไหน is where example sentence นะคะคุณจะไปกินอาหารเที่ยังที่ไหน so where will you have lunch นะคะ อืม mm, easy right อ่าต่อไป next one คนไหนอ่า ah, ไหน this one นะคะ i t mean which and it's always after classifier นะคะ so คนไหน which one which person นะคะ let's see example คนไหนชอบดื่มกาแฟร้อน so which person or who like to drink hot coffee นะคะ Uh, you can use วันไหน which day for example คุณจะไปกรุงเทพวันไหน so which day will you go to Bangkok นะคะ always remember that the word ไหน always after the classifier นะคะต่อไป next one the word ไหมไหมนะคะ okay we wrote as ไหม like this but we pronounce ไหมนะคะไฮโ n น In the spoken way. คุณชอบกินอาหารฝรั่งไหมคุณชอบกินอาหารฝรั่งไหม so do you like to eat the western food นะคะอาหารฝรั่งเนาะ so it s just the yes no question like and when we answer this question we answer by the keyword นะคะ so the keyword would be the verb or the noun นะคะ or the adjective in that sentence for example นะคะคุณชอบกินอาหารฝรั่งไหม right to answer this question you could say only ชอบกินค่ะชอบกินครับ so yeah I like it นะคะอ๋อไม่ชอบกิน I don't like it so this is the verb นะคะ and it is the keyword of the sentence นะต่ นะคะ hmm. question word stay with the word b a n อ่ ah, the word บ้างนะคะ it is uh, the word that we ask for alternative answer so the answer could be two or three things it up to you นะคะ for example เธออยากไปที่ไหนบ้าง so where would you like to go but I ask for the alternative answer so the answer could be mm, ฉันอยากไปกระบี่ภูเก็ตแล้วก็ญี่ปุ่น like that นะคะ but if you ask เธออยากไปที่ไหน the answer could be only one นะ mm. ต่อไปนะคะ the question word หรือหรือ is or นะคะ let's see example sentence พ่อชอบกิน มะม่วงสุกหรือมะม่วงดิบ so dad likes to eat นะคะ the ripe mango or the raw mango นะคะ so หรือ is all ะะ next one นะคะทำงานอะไร ask for the occupation นะคะ uh, let's see example พี่ชายของคุณทำงานอะไร่า uh, What does your brother do นะคะ so ask for the job and to answer this question we will use the word เป็น and with the occupation let's see ค่ะพี่ชายของผมเป็นหมอ so my brother is a doctor นะคะ so don't forget to use the word เป็น and then say occupation mm hmm. next one นะคะ the question word ทำไม Why นะคะอ่ะ uh, Example sentence ค่ะทำไมวันนี้ฝนตก Why it's raining today นะคะ a okay. and to answer this question we will use the word because which is เพราะว่านะคะเพราะว่าอ่ uh, this is the example answer เพราะว่าวันนี้มีพายุ because It is stormy today นะคะมีพายุเนาะ stormy นะคะออ monsoon ก,ก็ได้นะคะโอเคต่อไปนะคะ next one the question word เมื่อไรเมื่อไร is when for example sentence คุณจะกลับประเทศของคุณเมื่อไรคะ when will you go back to your country What's your plan going back นั่นเองนะคะต่อไปนะคะ next one ตอนไหน so the word ตอน is in or at right you learn mm hmm. so ตอนไหน it just like which period of time นะคะโอเคคุณนอนหลับตอนไหน so when did you sleep นะคะ but this one r e f e r to the period of time the answer could be คุูนมนอนหลับตอนเชา้า so I go to bed in the morning พวมีนะ couldn't sleep all night นะ okay ต่อไป next one นะคะ the question word กี่โมงนะกี่โมง is at what time นะคะ for example วันนี้คุณตื่นนอนกี่โมง นะคะวันนี้คุณตื่นนอนกี่โมง so what time did you wake up today mm hmm. the answer could be ช้านอผมตื่นนอน and then following with the time นะคะ mm hmm. คุณตื่นนอนกี่โมงะ mm hmm. คะครูนิมตื่นนอนตอนหกโมงเชา้า mm hmm. early right i think so too <laughs> okay next one next question word is แล้วหรือยังนะคะแล้วหรือยัง or not yet นะคะโอเ okay. ค let's see example เธอแต่งงานแล้วหรือยัง or แล้วหรือยังก็ได้นะคะ so are you married yet นะคะแต่งงาน get married right so แล้วหรือยังนะคะ is the Written way นะคะแล้วหรือยัง is the spoken way นะคะ and the next one is ใช่ไหมใช่ไหม it s j u s t like the tag question in English or right correct นะคะวันนี้เธอเหนื่อยมากใช่ไหม so you are really tired today aren't you like that นะคะ sounds easy right see I could use the word ใช่ไหม Instead of Right mm hmm. Next one the question word หรือเปล่า or หรือเปล่านะคะ Let's see example คุณชอบกินข้าวเหนียวหรือเปล่า or คุณชอบกินข้าวเหนียวหรือเปล่านะคะ So หรือเปล่า is the written way and หรือเปล่า it is the spoken way นะคะ So do you like to eat Sticky rice นะคะ Okay and the last one แล้วหรอนะคะแล้วหรอเนี่ย is like already นะคะ For example สาวคนนั้นมาแล้วหรอ so oh that girl is coming นะคะมาแล้วหรอ like here already นะคะอ๋อแล้วหรือก็ได้นะคะแล้วหรือแล้วหรอเหมือนกันนะคะ โอเคต่อไปเป็นการบ้านค่ะการบ้านก็คือแต่งประโยคคำถามจากคำต่อไปนี้นะคะ so make the question sentence by using t h i s word in your sentence นะคะ the first one is อาหาร the second one is น้ำตกนะคะ next one is ร้อน and the last one is หงาว So feel free to use any question words now to make the sentence. Okay? Okay, I hope you enjoy our lesson naka. And if you have any questions, feel free to contact to your teacher or contact us with this contact number naka, and email. Or you can scan QR code for our LINE account. And I hope to see you next lesson. Bye bye.